อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
จำไว้30 กว่าปี จำได้ไหมว่ามีวิชาอยู่วิชาหนึ่งอะพวกเองอะนะจะเอาเลคเชอร์เข้าไปลอกกันเรื่อยเลยพวกวิชาชีววิทยาได้ป่ะ
ชีวะไอ้
เออ
เหรอ ไม่เคย
ไอ้ป๋อนี่แหละคนแรกเลยเอาไปแล้วคนต่อไปคือไอ้ติง
สงสัยต้องเป็นติ่งแล้วล่ะเพราะว่านี่ไม่เคย
เราลอกเสร็จแล้วให้ไอ้ป๋อ
เอ๊ะป๋อวันที่15เดือนนี้วันที่ลงที่อะไรดูปฏิทินดิ
มีทำอะไรวะ
มี
ไอ้เนี่ยนะปิวว่า
ถ้าชีวิตผมก็ค่อนข้างแปลกนิดนึงครับเมื่อกี้ยุ่นถามว่าเฮ้ย อยู่กรุงเทพแล้วไปเป็นสสต่างจังหวัดได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวผมมีรากฐานอยู่ที่อีสานนะครับ แล้วก็
แต่หน้าป๋อไม่น่าเชื่อเลยว่าอยู่อีสาน
ทำประโยชน์ให้
หน้าไม่ลาว
แต่ผมลาวนะเป็นภาษาลาว ก็ฟังได้แต่ว่าโตกรุงเทพก็เหมือนวีรเศรษฐ์อะ โตกรุงเทพแต่ว่า มันมีในสายเลือด
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
อันนี้อยู่
อยู่สมเด็จ
แต่คนนักการเมือง
มีปัญหาไม่รู้กันรู้สึกจะแต่งงานคนแรก
ไม่ใช่ยักษ์แต่งงานเป็นคนแรก
แต่คนดังเลยนะ
ในรุ่นวรวิทย์แต่งงานหลังเราอีกเราอยู่แต่งงาน
รจพรเขาเป็นนักกิจกรรม
103 103 104
104 104
104 รู้จักสิฮะ
ใครอ่ะ
อ๋อม.25ก็อยู่ห้องผม ทั้งสองคนเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลยสองคนนั่งอยู่กับผมเลย
ไม่ไหว
มีอะไรนะครับ ก็พอดีวันนี้พาแฟนมาด้วยแต่งงานยังไม่มีลูก
ไม่แนะนำ
แฟนก็เป็นลูก เพื่อนของพ่อเด็ก จากสนั่นนะครับอดีตหัวหน้าภาควิศวะโยธาที่จุฬา
อ๋อแล้วติ๊กทำไมไม่มอง
แย่งไม่ทันติ๊กบอกแย่งไม่ทัน
มองเลย
แย่งไม่ออก
เสียใจด้วยนะเสียใจด้วย
เสียใจด้วย
จริงๆแล้วเนี่ยว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่สาวเก่งเนี่ยเขาจะแนะนำให้เป็น แฟนติ๊ก ติ๊กต้องไม่ทัน
กูไม่รู้เลยเนี่ย ตอนนี้กูทัวร์แล้ว
ก็ทัวร์แล้วแตกเลยจนถึงวันนี้
ว่าไงครับ
ก็ยินดีนะครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคน
ตกใจผม
อ๋อ ผมยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยเดี๋ยวคุณจะเข้ามาประมาณกี่โมงครับ
คุณนี่เวลาคุณพูดคุณต้องพูดให้หมดยินดีด้วยผมคิดว่าที่ติ๊กไปอยู่ด้วย
ก็คุณดูข้างนอกแล้วกัน
นี่โชคดีอย่าง
ก็คุณดูช่
ความที่เรียนหลายที่นะครับเรียนทั้ง ที่
อ๋อ
เรียนที่
พวกคุณดูข้างนอกแล้วกันนะฮะว่าแต่ชั้น5กับชั้น4อ่ะจะลากสายลงมาข้างล่าง
เวลาทำอะไรนี่ก็ ค่อนข้างที่จะได้
ใช่
ความร่วมมือที่ดี
ใช่
เพื่อน และโดยนิสัยส่วนตัวเนี่ยผมเป็น auditor มาก่อน
ครับ
ที่ยุ่นถามเนี่ย มันจะมี sense บางอย่างซึ่ง มีเป็นคนซึ่งช่างสังเกตแล้วก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ค่อนข้างดีครับ
อ๋อ ฮะใช่ อ่าใช่
เวลาทำอะไรนี่ก็จะ
อ๋อกล้องก็ติดข้างบนนะฮะ
รู้เท่าทันคน
ข้างในครับข้างใน
อันนี้มันเป็นสัญชาตญาณ common sense ไม่ดีนะแต่ sixth sense เนี่ยดีมากเลยอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่
เสียอะไร
มีอะไรนะครับ
ใช่
ก็ยินดีนะครับที่มาเจอพวกเรานี่ เราจากกันมาตั้ง
5 โมงได้ไหมฮะ
15 ปีมั้งไอ้ 30 57ลบ
เฮ้ย เออ15
35 ปี35ปีนะพี่ 35 ปีปีนี้พวกเราอายุ51แล้วนะฮะ
เพราะผมมากับคุณหมออยู่ดิ ครับครับครับ
ก็30 กว่าปี
เออได้ได้ได้เบอร์นี้นะ
ก็ดีใจ
หมอ
โอเคครับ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 
ฟังแล้ว
ดีใจที่ทุกคน ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังมีเอกลักษณ์ของ
คือถ้าเป็นคนที่แบบเจอที่เราว่าจำเขาได้อะ
เป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็ ดีใจนะครับ
จบ2 นาทีเนาะ
สมัยผมเนี่ยก็มีแก๊งผมก็มีศาสตร์ผมวินิตแล้วก็ติ่ง
ดีๆงั้นน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ได้ อาสาศึกษากระโปรงแดงใช่ไหม แต่นี่มาจากเซนอะไรนะตรง
เซนตาครูซ
จันทครูศึกษา
จำได้จริงโอ้จำดีมาก
มาจากสาธิต
ยกย่อง
อะไรมาจากสาธิต
30 กว่าปี
นี่มาจากเทวนาถเซนจอน อันนี้อยู่วัดเทพศิรินทร์ ผมนี่เป็นคนเชียงราย เจ๋งนี่ไม่แน่ใจ ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ
ไอ้นุ้ยนี่มาจากอุตรดิตถ์
นี่อุตรดิตถ์หรือนครสวรรค์ไม่รู้
นักเรียนทุนมาเนี่ย
แต่ว่าทีนี้ก็เป็นคน ทางเนี้ยทางชลบุรีปากน้ำเนี่ย ปากการ แต่ว่ามานั้นเข้ามาจากวัดมงคลกับจากกล้วย
ไอ้ต้อมมาจากนครไพศาล
คนเดียวก็ได้ คนเดียวไอ้เจ๋งก็ไม่รู้
ถามว่าไง
เขาบอกว่าชอบใครผมไม่รู้ เดียวหรือเปล่า
ติ่งหน้าแดงเชียว
ติ่งก็ชอบต้องหมายความ
มันมีเด็กผู้ชายคนที่ชอบ108ชอบไอ้ต้องอ่ะ
ต้อง
ชื่ออะไรว่าไอ้ไมตรีอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวขอเบรก
ต้องคนเนื้อหอมไม่ได้
ไม่รู้จัก
ปกติต้องเนี่ยก็เจอกันนะสมัยก่อนเนี่ย ตอนเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยโชคดีเพราะผมเข้าไปเรียนหลังปีหนึ่งเวลาต้องเขา เรียนมาก่อนแล้วเนี่ยเขาจะเอาตำราเอาอะไรมาให้ นะฮะก็ตำราให้แต่อีกคนหนึ่งก็คือที่ประวันไม่ได้มานะเขาก็เอาตำรามาให้แล้วช่วงที่ไปอเมริกาเนี่ย ผมอยู่ที่เพนซิลเวเนียเนี่ย4 เดือน มัน อากาศมันเหมือนที่อังกฤษนะฮะฝนจะตกตลอดแล้วก็เหงามากตอนหลังมีกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนิทเนี่ยอยู่ที่ดัลลัสเนี่ย พอนักข่าวรู้ต้องมารู้เนี่ยเขารีบโทรมาหาทันทีเลย เขาก็ช่วยเป็นภาระจัดการไปวันแรกเนี่ยก็หาบ้านให้อยู่คือไปอยู่บ้านเขา
แต่ไม่ได้อยู่เขานะ
ผมเคยอยู่บ้านเดียวกับต้องเลย
อยู่บ้านเขาได้ครับ3 อาทิตย์
ไม่อยู่กับเขาเปล่ายังไม่ตอบถามเลย
อะไรนะ
อยู่กับเขาเปล่า
ป่าเขามีรูมเมท3 คน
นั่นอีกเรื่อง ต้องการคำตอบที่ชัดเจน
ที่อเมริกา
ไอ้ติ่งหน้าปากหมอเลย มึงไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยไปเจอต้องอีกต้องเข้าไป กราบครูบาอาจารย์สายอีสาน ก็ไปเจอกันบ่อย ตอนหลังเนี่ยโทรไปตอนที่จะแต่งงานเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยโทรไปหาบอกว่ายินดีด้วยนะป๋อ แต่ฉันเนี่ยมาถือศีลได้ที่อำเภอสังคมที่หนองคาย คิดว่าไม่จะกลับเข้ามากรุงเทพแล้ว
ต้องบวชยังไงบวชชีพราหมณ์
น่าจะเป็นนะ
ตลอดไปเลย ตลอดเลยใช่ไหม
แต่ก็มีเพื่อนสนิทเขาเนี่ยก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดก็เดี๋ยวจะขอรายละเอียดให้
ไม่ต้องยาวนะ
กลัวมึงเหลือเกินข้อมูล มันแม่ง
ก็ไอติมันถามเรื่องถามอีกเจ้าไปบวชแล้ว
มึงสงสัยสาเหตุ
ไหนวัด
สงสัยว่าทำไม
จะตามไปอีก ไม่ยอมเลิกนะ
อยู่หนองคาย
ตอนนี้รู้สึก ห้องเรามากันครึ่งห้องได้มั้ง
ไม่ได้เกือบได้เขาทั้งหมด4มา18แล้วก็จริงๆมา20ไปก่อน2
22 คนอ่ะ
ผมว่าไปก่อน แล้ววสันต์อยู่ไหน
รีบไป
วสันต์
เมียมันมีปัญหา
ไม่ยอม
ไม่มีปัญหา
ที่ข้างข้างอะไร
สงสาร
สมศักดิ์ก๊วยเรารู้จักสมศักดิ์ก๊วยอยู่บริษัทเล่า สมศักดิ์ตอนนี้เป็น controller ดูแลเรื่อง
สมศักดิ์ก๊วย บุคคลผู้มีคุณธรรมสูง
วินัยไม่เจอวินัย
คนอยากเป็นสามแยกตลอดไป
อยู่ที่ชุมพร
วิศวกร
มาเร็ว
มาให้หาต่อ
ถามไป
เอา
ต้องบอกว่าดีใจมากเลยนะที่ได้มาเจอกันหมดกันเนี่ย จริงๆแล้ววันอาทิตย์เราเป็นวันที่เราไม่ค่อยว่าง จะเป็นวันที่เรา กับสามี ไป ออกกำลัง
ออกกำลังไหน อยากรู้ อยากรู้
เพราะฉะนั้น เราก็วันนี้เราปฏิเสธกับสามีเลยบอกว่าฉันไม่ไปกับเธอฉันจะมาเลี้ยงรุ่นเขาก็งงๆแล้วเขาก็ถามว่ารุ่นอะไรเราก็บอกว่ารุ่นเตรียมเขาก็ ไปเถอะ
อิสระคงจะทำใจได้